มันมันครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้หมานอยู่ครับ แล้วก็สิปรุงลงกินเลยพี่น้อง สุกแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับหลังจากยามลอบมากก็มาต้มกินจังซี่แหละครับพี่น้อง คันหนึ่งใส่เวลาหลายครับผมก็เลยบ่หนึ่งครับเพราะว่ามันค่ำก่อนมันสิดึก สวัสดีตอนแรกครับพี่น้อง มายามลอบครับเบื้องลอบหลังหนึ่งนี่หายไปไสครับพี่น้อง นี่ครับหลังนี่หาย หลังนี้หายครับนี่ย่างหลังหนึ่ง โอ้โหสิมีตัวบ่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง หลังหนึ่งอยู่พี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง บ่มีครับมีปลาข้างดำ หลังนี้หายครับ หายดี โอ้ หายแล้วครับ เรียบร้อยเลยพี่น้อง หายอันหนึ่ง เดี๋ยวไปลุ้นตัวที่สองครับ อยู่นี่หายครับนี่ยังอันนั้นเอาไปก่อน ต้มบ่พี่น้อง คือบ่ โอ้ยหลอบก็หายแล้วพี่น้องเอ้ย มันมันครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้หมานอยู่ครับ อ๋อ หลายเติบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปปลดน้ำกันครับ หมานอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ต้มโยพี่น้องเอ้ย นี่ครับหลุดน้ำงามเลย ต้มโยพี่น้องนี่ คักอยู่คักอยู่ หมอสีก็มีพี่น้องนี่ หมอเทศบ่เคย งามอยู่พี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับคลิปนี้ นี่ครับพี่น้องผลงาน รอบหลังเดียวครับ ถือลักไปหลังหนึ่ง ข้างดำพี่น้องนี่ อีกลักไปลังหนึ่งพี่น้องโอ้ย จะเมียนลัก กันนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย บูลักกับลัก เดี๋ยวเก็บกันครับพี่น้อง คนลักก็ลักพี่น้องเอ้ยคนหาก็หา ผมจะแบ่ง ข้าวเจ้าน้ำ ไปเฮ็ดกินครับ ผมจะไปต้มสามตัวพ่อ แบ่งพ่อใหญ่ศิลป์ไปต้มน้ำเนี่ย อันนี้ให้พ่อใหญ่ศิลป์ แบ่งทีมงานน้ำครับพี่น้อง นี่ครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว เขาคั่วกันครับ ได้ต้มอยู่ดอกคือ ไปต้มปลาเลยครับมื้อนี้ ไปครับพี่น้องเข้าบ้านครับเดี๋ยวจะย้ำเอเก็บรอบใส่รอบไว้ คำเลยครับพี่น้อง ไปครับ ยามรอบมาเรียบร้อยครับพี่น้องอันนี้สีต้มครับนี่ ต้มสามโตครับที่เหลือก็แบ่ง ข้าวเจ้าไปกินครับพี่น้อง ผมเอามาต้มสามโต นะครับมาเฮ็ดกินแรงครับ ต้มใส่ผักขะแยงหอมๆพี่น้องนี่ผักขะแยงบ้านเฮานี่ น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง อันนี้ทั้งปลาร้าทั้งมะขามเปียกตำมะพริกเรียบร้อยเลยครับอยู่นี่หมดใส่ลงไป นี่ครับ แบบบ้านเฮาเลย นี่ เดี๋ยวค่อยเอาปลาลงครับพี่น้อง ยามรอบขึ้นมาใหม่ๆก็ต้ม กินครับหลังจากเลิกงานพี่น้องแบบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ น้ำเดือดก็เอาปลาลงเลยครับบ่ต้องรอครับหิวข้าวแล้ว ลอบก็ถือลักพี่น้องเอ้ยถือลักลอบอีกแล้ว ลอบเสียอันนึงอีกโอ้ยจะแม่นรู้ลักกันเนาะคนลักก็ได้ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวปิดฝาไปก่อน นี่ละต้มกินแบบแข็งๆเลยแบบบ้านเฮานี่ละ โอเคครับพี่น้องปิดฝาจะเข้ากัน ปาดพี่น้องน้ำเดือดคักเลยบัดนี้ใส่ผงนัวลงไปครับ ปลานิ่นต้มบ่โดนนะครับต้มข้าวเดียวนี่แหละใส่ผงนัวลงไปครับพี่น้อง น้ำปลา จาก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 ต้มแบบบ้านเฮาเลยพี่น้องฮ้อนๆนี่ สดฮ้อนๆครับ คล้ายต้มอยู่เถียงหน้าบ้านเฮานี่ล่ะ บ่ต้องพิถีพิถันมากมายพี่น้อง อย่าไปซีเรียสมัน เฮ็ดกินปากแต่เฮา นะครับอย่าไปซีเรียสพี่น้องเฮ็ดกินปากแต่เฮาดอก บ่ได้เฮ็ดขายครับเฮ็ดแบบลาวๆบ้านเฮานี่ล่ะเฮ็ดแบบ อีสานบ้านเฮา เดี๋ยวรอเดือดอีกน้อยนึงครับพี่น้องสิใส่ผักขะแยงแล้วก็สิปรุงลงกินเลยพี่น้อง สุกแล้วครับพี่น้อง ใส่พระเอกของเฮาลงไปครับนี่ ใส่ลงไปหลายเลยพี่น้องผักขะแยงนี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ยุบครับ เนี่ย เดี๋ยวมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ผมจะเฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้เบิ่งครับอาจจะบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อครับ มื้อใดไลฟ์สดแหน่ก็กินให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่ครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามากินนำกันครับพี่น้องเดี๋ยวก็สุกแล้ว เดี๋ยวปิดหม้อฝาหม้อแป๊บนึงครับ เรียบแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับหลังจากยามลอบมาก็มาต้มกินจังซี่แหละครับพี่น้อง คันหนึ่งนี่ใช้เวลาหลายครับผมก็เลยบ่นึ่งครับเพราะว่ามันค่ำก่อนมันสิดึกครับพี่น้องมันสิดึกเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดงาน ต้องตื่นแต่เช้าครับพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อพี่น้องอีสานคัก Channel นะครับ คลิปหน้าคลิปในฝากติดตามครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับรับชมคลิปครับพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับมาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ สวัสดีครับ